อ่าพ่อพลายโชว์อีกแล้วครับ ขาที่ห้า อืมดูเลยฮะดูชัดๆเลย ซูมให้เห็นแบบจะๆนะฮะ ขาที่ห้าของพ่อพลาย เป็นยังไงฮะ นี่ ดูกันจ่าๆครับความเปลี่ยนแปลงล่าสุดนะครับ ดูตรงปลายครับขาที่ห้าของพ่อพลายครับ ออกขาวๆไหมฮะ อือหือวันนี้เห็นชัดเลยฮะ ขาวไม่ขาวฮะ นี่ฮะ ซูมให้ดูชัดๆเลยขาที่ห้าของพ่อพลาย นะฮะ ดูตรงปลายครับดูตรงปลาย วันนี้เห็นชัดเจนมากนะ เห็นชัดเจนมากในวันนี้ฮะ ขาที่ห้าของพ่อพลาย เป็นอย่างไรความเปลี่ยนแปลงล่าสุดฮะ โชว์ให้เห็นแบบจะๆเลยฮะวันนี้พ่อพลายอารมณ์ดี นี่ ดูกันจะๆไปเลย มาดูความเปลี่ยนแปลงของขาที่ห้าวันนี้เป็นอย่างไรเหมือนเดิมไหม นี่ ดูกันจะๆเลยครับ โชว์ให้ดูจะๆเลยครับ วันนี้ นี่ นี่ นี่ฮะ แดดออกพอดีเลยนะเนี่ย ตรงปลายจะเป็นสีชมพูเห็นไหมฮะ ตรงโคนก็เป็นสีชมพูฮะ ตรงกลางเป็นสีดำนะ นี่วันนี้วันที่สิบหก กันยายนสองห้าหก นะครับ เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกา โอ้แดดส่องแรงมากเลย เอาคลิปนี้ เป็นการมาอัปเดตขาที่ห้าของพ่อพาย เป็นอย่างไรโอ้ นะ แข็งเป๊กนะฮะ ดูกันแบบจะๆไปเลยนะฮะ อ้าวนี่ฮะ พ่อพายโชว์ให้เห็นจะๆเลยครับวันนี้ นี่นี่โอ้โชว์นานเลยนะวันนี้นะ โอ้ เอางวงกับขาชนกันแล้วฮะ ชนกันแล้วฮะ โอ้ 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 เอาเอานะฮะ คึก คึกคึกก่อนเที่ยงนะตอนนี้ นี่นี่นี่ อือหือ จะมืดหน่อยนึงนะครับเพราะว่าอยู่กลางแดด เปลี่ยนไปเยอะเลยครับเปลี่ยนไปมากไหม เปลี่ยนไปมากเท่าไหร่นะ ขาที่ห้าของพ่อพลาย อ่าเริ่มหดลงแล้วฮะ หดแล้วฮะหดแล้ว หดแล้ว หดแล้ว หดเข้าไปแล้วนะฮะ อ่ะหดเข้าไปแล้วนะฮะ
ไว้ด้านในก่อนใช่ไหมคะ
อัปเดตล่าสุดนะครับขาที่ห้าของพ่อพายเป็นแบบนี้ฮะ อัปเดตในวันที่สิบหก กันยายนสองห้าหกหกครับ
ถ้าแม่มีโอกาสได้ไปดูคลิปต่างๆที่ว่าช้างตกมันอย่างเงี้ยคือช้างอื่นตกมันอย่างเงี้ยหนูเคยเห็นเลย
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้